สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชภูมิใจนำเสนอ นิยายแนวทะเลทรายเรื่องใหม่เดือนประดับทราย ที่จะมาเขย่าหัวใจของคุณให้สั่นไหวและประทับใจไปกับเรื่องวุ่นๆของคู่กัดตลอดกาลอย่างชีคอมราและพันไมล์ สำหรับ อี พี นี้เรามาเปิดตัวพันไมล์กันก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟังและฟินกันต่อกับเดือนประดับทราย อี พี หนึ่ง part หนึ่งกันได้เลยค่ะ
โอ้ my god ยังมีรถจิ๊บบูโรทั้งรุ่นนี้อยู่อีกเหรอ หญิงสาวผมซอยสั้นท่าทางทะมัดทะแมงอุทาน พร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบยานพาหนะสีดำคันเก่าๆ ที่ผู้นำบาลัสคนใหม่ส่งมารับเธอและพี่ชายที่สนามบิน รถจิ๊บรุ่นซุปเปอร์ไลคามนี่เหรอ ที่เพื่อนของพี่แทนส่งมารับเรา พันไมล์เหลือบมองพี่ชายด้วยสีหน้าประหลาดใจ เมื่อเห็นรถที่ส่งมารับพวกตน หลังเดินทางมายังบาลัสในฐานะแขกคนสำคัญของชีคอมลาน ว่าที่ผู้นำเผ่าคนใหม่ของที่นี่ แทนไทยจึงยิ้มกว้างเมื่อจับน้ำเสียงผิดหวังนั้นได้ มันจะรอดไหม หญิงสาวบ่นพึมพำกับตัวเอง ขณะใช้สายตาสำรวจสภาพรถจิ๊บรุ่นเก่าสนิมจับคันดังกล่าว ผิดหวังมากเหรอพาย พันไม้ยักไหล่ก่อนจะพูดสวนกลับไป ใครว่า ประทับใจสุดๆต่างหาก ปากบอกว่าประทับใจ แต่น้ำเสียงที่พูดออกมานั้นฟังดูก็รู้ว่าประชดประชันอยู่ แทนไทยจึงส่ายหัวทำสีหน้าอ่อนใจ เรื่องมาก ทำตัวเป็นคุณหนูไปได้ อย่างพันไม้น่ะเหรอคุณหนู พูดผิดพูดใหม่ได้นะ หญิงสาวพูดพลางชี้ที่ตัวเอง ก็พี่แทนเคยคุยไว้เองไม่ใช่เหรอว่ามีเพื่อนเป็นชีค พายเพิ่งจะรู้นะว่าคนระดับท่านชีคเขาส่งรถแบบนี้มารับแขก สงสัยคงคิดจะต้อนรับเราแบบเจาะลึกให้ถึงแก่น จัดเต็มชนิดที่ว่าให้เรานอนกลางดินกินกลางทราย พักอาศัยอยู่แต่ในกระโจมแบบพวกเบดูอินแน่เลย หญิงสาวค่อนขอดเพื่อนพี่ชายด้วยความหมั่นไส้ ทั้งๆที่ยังไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน แทนไทยส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มขำ จะบ่นทำไม ก็เราเป็นคนร้องขอตามมาเอง พร้อมกับบ่นยืดยาวว่า เรียนจบแทนที่จะรีบหางานทำ กลับมาเที่ยวทะเลถลายไปเรื่อยเปื่อย พันไม้แกล้งทำหน้าตูม ตัดกับดวงตาเป็นประกายพราวระยิบด้วยความตื่นเต้นไร้วี่แววรู้สึกผิด บ่นเรื่องนี้อีกแล้ว พายแค่จะมาหาประสบการณ์แปลกใหม่ กลับจากบาลัสเมื่อไหร่ ก็ตั้งใจว่าจะไปลุยหางานต่อแล้วค่ะคุณพี่ชาย และพี่จะคอยดูว่ากลับไป พายจะทำจริงอย่างที่ปากพูดไหม แทนไทยเห็นสีหน้าละลื่นของน้องสาวเพียงคนเดียวก็ได้แต่ส่ายหน้า ก่อนจะพูดดักคอเธอว่า ถึงปากจะบ่น แต่จริงๆแล้วถูกใจละสิ พันไมยักคิ้ว ฉีกยิ้มกว้าง ช่างเป็นพี่ชายที่รู้ใจน้องคนนี้ที่สุด แม้ปากจะค่อนขอด แต่เจ้าตัวกลับกระโดดขึ้นรถเป็นคนแรก อย่างไม่อาจระงับใจไว้ได้อีก จิตวิญญาณของนักผจญภัยเดือดพล่าน อยากจะออกไปโลดแล่นในดินแดนทะเลทรายเต็มแก่ แต่เมื่อเห็นแทนไทยชักช้า ก็อดไม่ได้ที่จะต้องหันมาเร่ง เร็วๆสิคะพี่แทน ชักช้าเป็นคนแก่ไปได้ ที่อย่างนี้ละมาเร่ง ปากบ่นว่า แต่ขาของแทนไทยก็ก้าวขึ้นมานั่งบนรถตามน้องสาวมาติดๆ เขาหัวเราะพร้อมกับส่ายศีรษะอย่างอ่อนใจ กับนิสัยการพูดจาโผงผางแก่นแก้วแสนซน ชื่นชอบการผจญภัย และโปรดปรานการต่อสู้ทุกรูปแบบของน้องสาว ซึ่งเป็นนิสัยที่หนุ่มๆ ต่างก็พากันเข็ดขยาด จนไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบ ทำให้พันไม้ต้องครองตัวเป็นโสด เกาะติดพี่ชายมาจนถึงทุกวันนี้ หันลีหันขวางซนเป็นลิงเลยนะเรา แทนไทยเอ่ยคล้ายจะตำหนิน้องสาวไกลๆ ก็มันตื่นเต้นนี่พี่แทน พันไม้หันมากระซิบตอบพี่ชาย เมื่อเขาขึ้นมานั่งบนรถจิ๊บพร้อมกับทำคอยืดยาว เพื่อสำรวจดินแดนแห่งใหม่ด้วยความสนใจ ชายหนุ่มสายเลือดไทยยิ้มด้วยความเอ็นดู การที่เขาเดินทางมายังบาลัสในครั้งนี้เพราะทราบว่าบิดาของเพื่อนรัก ซึ่งเป็นผู้นำเผ่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจอย่างกระทันหัน เขาจึงตั้งใจเดินทางมาแสดงความเสียใจ และดูงานเกี่ยวกับธุรกิจการทำเหมือง ซึ่งบาลัสค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญ เมื่อพันไมรู้เรื่องนี้ก็เลยขอตามมาด้วย ตกลงนี้เราต้องพักอาศัยอยู่ในกระโจมแบบพวกเบดูอินหรือเปล่าคะพี่แทน หญิงสาวเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ เสียใจด้วยนะยีตัวแสบ แทนไทยหัวเราะ จริงอยู่ที่ในอดีต เผ่าบาลัสใช้ชีวิตแบบเล่ร่อน ลอยแลมอยู่กลางทะเลทรายไร้ถิ่นฐาน แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพายจะต้องไปเจอคฤหาสน์จาน ช้อน ชาม ทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยทองคำอันมีมูลค่ามหาศาล ชีที่เอาแต่ใจและรวยล้นฟ้าชัวร์เลย พันไม้คาดเดา เธอค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เอ่ยมานั้นถูกต้อง คราวนี้แทนไทยหัวเราะเสียงดังอย่างอดไม่ได้ จิ้มนิ้วไปที่หน้าผากมนของน้องสาวเบาๆ เหล่านี่ พันไม้หน้างอ ลูบหน้าผากของตัวเอง ปากก็ไม่วายบ่นอุบอิบในลำคอ ถือว่าเกิดก่อนหน่อย จิ้มเอาจิ้มเอา บ่นอะไร แทนไทยแกล้งว่า พอเห็นว่าอีกฝ่ายทำหน้าดื้อตาใสเข้าใส่ เขาจึงพูดต่อว่า ที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรา จะพูดจะจาอะไร ก็ระวังปากไว้บ้าง ดีไม่ดีเดี๋ยวได้ตายกันหมด พันไม้แกล้งทำตาโต ยกมือปิดปาก ส่ายหน้าดิกดิก ส่งเสียงอู้อี้ในลำคอ อะไร แทนไทยถาม ทั้งขำทั้งฉุนน้องสาวตัวดี ที่ทั้งดื้อและล้นจนทุกคนในบ้านต่างก็ส่ายหน้า แต่ด้วยเป็นลูกสาวคนเล็ก นิสัยช่างออดอ้อนฉอเลาะ พ่อแม่รวมทั้งตัวเขา จึงทั้งรักทั้งหลงและตามใจกันมาตั้งแต่เด็ก ทำให้พันไม้เติบโตมาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่กลัวเกรงอะไรหรือใครหน้าไหน ตัวเขาเองได้เคยเอ่ยเตือนหลายต่อหลายครั้ง น้องสาวตัวแสบก็รับปากทุกครั้ง แต่ก็ยังไม่วายไปก่อเรื่องยุ่งๆไม่เคยหยุดเช่นกัน จนตัวเขาเองก็ละอา แต่ด้วยความรักก็ต้องล้างบ้างดึงบ้างตามประสาพี่น้อง พูดไม่ได้ เดี๋ยวตาย พันไมอดแหย่แทนไทยไม่ได้ ได้ยินดังนั้น เขาเลยแจกมาเงกไปให้หนึ่งที จนแม่ตัวยุ่งทำหน้ามุ้ย ลูบหัวตัวเองเบาๆ รังแกน้องอีกแล้วนะ เธอตวัดตาคมค้อนพี่ชาย สงสัยว่าเพื่อนของพี่แทนจะไม่ได้รวยจริงละสิ พูดนิดพูดหน่อยก็ทำลายร่างกายน้องตลอด รวยหรือเปล่า ไว้ไปดูให้เห็นกับตาก่อนค่อยตัดสินดีไหม มีให้ลุ้นด้วย พันไมอดเหน็บพี่ชายด้วยน้ำเสียงเย้าแหย่ไม่ได้ แทนไทยหัวเราะขบขันกับท่าทีของน้องสาวที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ เพราะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง พูดเหมือนเราจะไม่ชอบและมีอคติกับพวกชีคอยู่นะ พายเคยอ่านเจอข้อมูลที่เกี่ยวกับทะเลทรายจากในหนังสือค่ะพี่แทน ชีคพวกนี้รวยตายชัก ไม่ต้องทำงานทำการ เอาแต่จีบผู้หญิงไปวันๆ เห็นผู้หญิงสวยเป็นไม่ได้จ้องแต่จะฟัน ล่าแต้มเพื่อเก็บเป็นสถิติ และคิดว่าเงินคือพระเจ้า พันไม้เล่าให้พี่ชายฟังถึงแหล่งที่มาของข้อมูลที่เธอได้รับมาโดยสีหน้าและท่าทางที่จริงจัง ไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน เพ้อเป็นเรื่องเป็นราว แทนไทยย้อนถามด้วยน้ำเสียงโก้หัวเราะ อย่างขบขันในอาการเจ็บแค้นของน้องสาว พันไม้หัวเราะตอบในตาใสซื่อด้วยน้ำเสียงภูมิใจว่า อ่านมาจากนิยาย พูดจบก็ถูกพี่ชายเขกหัวเบาๆอีกครั้ง ไร้สาระจริงนะเรา พี่แทนว่าใครไร้สาระ หนังสือหรือพาย เจ้าตัวโวยลั่น ทั้งสองอย่าง แทนไทยตอบโดยไม่สนเขี้ยวเล็กๆที่น้องสาวแยกใส่ หนังสือเขาออกจะดี อ่านแล้วรู้เลยว่าชีคพวกนี้ชอบกดขี่ผู้หญิง อันนี้ไม่ชอบอย่างแรง พันไม้พูดด้วยน้ำเสียงไม่ปลื้ม หนังสือพวกนั้นเขาเขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เราก็เอามาคิดเป็นตุเป็นตะ นี่ก็ไม่ใช่ นั่นก็ไม่ถูก พายขี้เกียจเดาแล้ว ถ้าพี่แทนอยากโม้เรื่องความรวยของเพื่อน ก็เล่ามาเลยแล้วกัน พันไม้พูดงอนๆ ขณะที่รถจิ๊บเคลื่อนออกจากสนามบินมาได้พักใหญ่ แทนไทยยิ้มกว้าง พร้อมกับยกมือขยี้ผมของน้องสาวแรงๆด้วยความเอ็นดู ใครโม้ แค่พูดเรื่องจริง เราควรจะฟังไว้ประดับปัญญาที่มีอยู่น้อยนิด หญิงสาวตวัดตาคมค้อน นึกเคืองที่ถูกหาว่าโง่ แต่ความอยากรู้เรื่องราวของบาลัสมีมากกว่า เธอจึงเลือกที่จะนิ่ง และฟังสิ่งที่พี่ชายเล่าอย่างตั้งใจ เผ่าบาลัส แม้จะเป็นชนเผ่าเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางชนเผ่าทะเลทรายอีกนับร้อยนับพัน แต่ก็นับได้ว่าเป็นชนเผ่าที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เพราะนอกจากจะมีบ่อน้ำมันแล้ว ก็ยังมีเหมืองแร่ทองคำอยู่อีกหลายแห่ง บ้านช่องของชาวบาลัสส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากดิน โดยมีส่วนผสมของปูนขาวและน้ำมันสน ถึงแม้ว่าจะทำมาจากดิน แต่ก็มีความแข็งแรงและคงทนถาวร ผิดหวังไปหนึ่ง พันไม้ยกนิ้วขึ้นนับ หันมาบอกพี่ชายและพูดต่อว่า เรื่องนอนกระโจมผ้าท่ามกลางทะเลทรายเป็นอันพับไป แต่เรื่องผู้ชายชอบไว้หนวดไว้เครารุงรัง หน้าตาดุดัน ชอบกินเนื้อดิบ ไล่ตัดคอคนเป็นว่าเล่น หรืออาจจะถึงขั้นกดขี่ข่มเหงผู้หญิงให้คอยรับใช้ผู้ชายเยี่ยงทาส ส่วนผู้หญิงก็คงต้องแต่งตัวปิดหน้าปิดตา และยอมให้ฝ่ายชายจิกใช้งานเธอตามอำเภอใจ นี่ต้องมีอยู่จริงชัวร์ น้ำเสียงของพันไม้ฟังดูจริงจังเมื่อพูดถึงสิ่งเหล่านี้ แทนไทยหัวเราะขบขันกับความคิดของน้องสาว แม้ไม่อยากทำลายจินตนาการอันบรรเจิดของพันไม้แต่ในเมื่อมันไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เลยต้องชี้แจงให้อีกฝ่ายเข้าใจ อ่านนิยายมากเกินไปหรือเปล่าพาย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก พวกเขาไม่ได้ฆ่าคนเป็นว่าเล่นอย่างที่พายเข้าใจ แต่กฎต้องเป็นกฎ และกฎของที่นี่ค่อนข้างเข้มงวด ถ้าใครทำผิดกฎ แม้ว่าจะไม่ใช่พลเมืองของบารัส ก็ต้องรับโทษเทียบเท่าชาวบารัสโดยไม่มีข้อยกเว้น โดยเฉพาะเพื่อนของพี่ รายนั้นยึดถือตามกฎ ตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัด สมัยเรียนอยู่ด้วยกันที่อังกฤษ ใครอย่าได้ผิดนัดหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายเขาเชียวนะ ทำไมเหรอพี่แทน พันไม้ย้อนถามด้วยความสงสัยในตัวเพื่อนชี้ของพี่ชาย แทนไทยทำสีหน้าสยอง ยกมือขึ้นปาดคอ เห็นดังนั้นพันไม้ก็แสดงสีหน้า เหมือนไม่ค่อยจะเชื่อคำพูดเหล่านั้นมากนัก ขนาดนั้นเลยเหรอ โหดน่าดู แต่เขาก็ยุติธรรมและใจกว้างกับเพื่อนทุกคน เขาจึงเป็นที่รักของเพื่อนๆในรุ่น ฟังน้ำเสียงของพี่ชายที่เล่าอย่างภาคภูมิใจในตัวเพื่อนคนนี้แล้ว พันไม้ก็รู้สึกหมั่นไส้ชีคคนนี้ขึ้นมาทันที แล้วเธอก็พยักหน้าเข้าใจ ยุติธรรมในแบบของเขาน่ะสิ เรามันอคติไม่เลิก แทนไทยตำหนิเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายประชด อคติที่ไหนกัน พายก็พูดไปตามเนื้อผ้า เธอย่นจมูกดูถูก เชอะ กฎของเขา กฎของเขามันเป็นยังไง แทนไทยหัวเราะ พร้อมถามด้วยความสงสัย มันบ่งบอกว่าชีคนนี้มีนิสัยเอาแต่ใจและบ้าอำนาจ ใครทำอะไรไม่ถูกใจ ก็จะใช้วิธีรุนแรงจัดการกับคนพวกนั้น โดยไม่คิดที่จะฟังใครนะสิพี่แทน เรานี่มันจริงๆเลย ยังไม่เคยพบหน้าเขา แต่ขอมีอคติไว้ก่อน แทนไทยพูดพลางเขกหัวแม่โตยุ่งอีกครั้งอย่างอดใจไว้ไม่อยู่ ถ้าพี่แทนเขกหัวพายอีกครั้งเดียว โดนเอาคืนแน่ น้องสาวขู่ฟ่อ ตวัดตาคมค้อน พร้อมลูบศีรษะของตนเองไปมา พายแตะต้องเขาไม่ได้เลยนะคะ พี่แทนเป็นต้องแก้ตัวและออกรับแทนกันตลอด เรายังไม่เคยเจอเขาสักครั้ง แต่ก็ตั้งป้อมต่อต้านไว้ก่อนแล้ว พี่ว่าไม่ยุติธรรมสำหรับเขา และการเดินทางมาบารัสในครั้งนี้ ชีคอมรานเขาก็ดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เรื่องที่พักเราก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร เพราะเพื่อนของพี่เขามีบ้านใหญ่โตมากพอ ที่จะให้เราไปพักอยู่กับเขาที่นั่นได้อย่างสะดวกสบาย เรียกว่าฟรีตลอดทริปเลยนะแม่ตัวยุ่ง แล้วยังจะตั้งป้อมมีอคติกับเขาอีก มันก็ดีตรงฟรีนี่แหละ แบบนี้สิที่พายชอบ พันไม้หัวเราะจนตาหยี งกไม่เลิกเลยนะเรา ใครบอกว่าพายงก เขาเรียกว่าประหยัดต่างหาก ในระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน รถจิ๊บก็วิ่งเข้าสู่ตัวเมือง พันไม้ตื่นตาตื่นใจกับบ้านเรือนสีขาวสีน้ำตาลน้อยใหญ่ที่ปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบอยู่ริมถนน หญิงสาวเหลียวซ้ายแลขวาไม่หยุดนิ่ง นี่หรือเปล่าคะ บ้านที่พี่แทนบอกว่าทำมาจากดิน เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ใช่ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าบ้านพวกนี้จะทำมาจากดิน แต่ก็สวยแล้วก็คลาสสิกไปอีกแบบนึง คนที่นี่เขาเก่ง และมีความชำนาญหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการต่อสู้ ถ้าพายได้เจอเพื่อนของพี่ พายอาจจะทึ่ง ตอนอยู่อังกฤษ พี่เคยเห็นเขาล้มฝรั่งร่างยักษ์ด้วยมือเปล่ามาแล้ว แทนไทยกล่าวยกย่องเพื่อนชีคด้วยความภาคภูมิใจ ฟลุกหรือเปล่า พันไม้เหล่พี่ชายด้วยสีหน้าไม่เชื่อถือคำพูดของเขา เรื่องจริง พวกนั้นมาดูถูกคนเอเชีย เขาเลยจัดการสั่งสอนซะให้เข็ด เวลาพูดอะไรจะได้ใช้หัวคิดก่อน ไม่ใช่สักแต่พูดจาพล่อยๆ แต่อีกแค่ล้มฝรั่งคนเดียวทำเป็นคุย ใครบอกว่าคนเดียว สามต่อหนึ่งต่างหาก พี่ชายยกมือประกอบ และมือเปล่า ตรงจุดนี้เองที่สามารถดึงความสนใจของพันไม้ไว้ได้ เพราะเธอเองก็ชื่นชอบ และฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทุกรูปแบบอยู่เสมอ หญิงสาวจึงหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องหาโอกาสไปหยั่งเชิงฝีมือเพื่อนของพี่ชายสักครั้ง และนึกในใจว่า แล้วจะได้รู้กันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ จะขอประกาศศักดาของหญิงไทยใจห้าวหาญให้พวกเขาได้ทึ่งและประจักษ์ด้วยสายตาของตัวเอง เธอเองก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในสยาม และเป็นคนที่มีฝีมือมากพอตัวคนหนึ่งเหมือนกัน เพราะมักจะหาเวลาไปฝึกซ้อมศิลปะการต่อสู้อยู่เป็นประจำ จากนั้นพันไม้ก็เพลินไปกับการนั่งมองตึกรามบ้านช่อง แม้ว่าบาลัสจะรับเอาอารยธรรมของชาวตะวันตกมาบ้าง แต่ก็ถือได้ว่ายังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของชาวอาหรับไว้ได้เป็นอย่างดี อย่างการปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนที่ทำมาจากดินของชาวบาลัส ที่มองเห็นเรียงรายอยู่นี้ ก็ได้มีการนำเอาอารยธรรมตะวันตกมาผสมผสานกับเอกลักษณ์ของชาวอาหรับได้อย่างลงตัว อีกไกลไหมคะพี่แทนกว่าจะถึงที่พัก ไม่ไกลหรอก อีกไม่เกินยี่สิบนาที เราก็คงจะไปถึงที่นั่น เมื่อเห็นอีกฝ่ายในตาพราวระยับกับสถานที่แปลกใหม่ เขาจึงเอ่ยแซว ทำเป็นตื่นเต้น จะคุยกับพวกเขารู้เรื่องไหมก็ยังไม่รู้ ไม่มีปัญหา พันไมตวัดตาคมค้อนก่อนจะพูดต่อ ก่อนเดินทางมาที่นี่ พายไปทบทวนภาษาอาหรับกับมัสตาลีมาตั้งเดือนกว่า รับรองได้ว่าพายสื่อสารกับพวกเขารู้เรื่องชัวร์ เมื่อรู้ตัวว่าจะมาเที่ยวบารัส พันไมจึงไปเยี่ยมพี่เลี้ยงเก่าแก่ เพื่อทบทวนและฝึกพูดภาษาอาหรับอยู่เป็นเดือน ทำให้มั่นใจว่าเธอสามารถพูดและฟังภาษานี้ได้อย่างไม่ติดขัด ฉลาดนี่ รู้จักเตรียมพร้อมด้วย คราวนี้แทนไทยหัวเราะ ไม่คิดว่าน้องสาวจะไปหาพี่เลี้ยงสมัยเด็กที่เชียงใหม่ เพื่อทบทวนภาษาอาหรับ สมัยพวกเขายังเป็นเด็ก บิดามารดาเคยเดินทางมาดูแลธุรกิจเหมืองแร่ในคาบสมุทรอาหรับ และพาพวกเขาเดินทางมาด้วย ขณะนั้นพันไม้อายุเพียงสองขวบ มารดาจึงได้จ้างพี่เลี้ยงชาวอาหรับมาช่วยดูแลพันไม้และตัวเขาเพื่อความสะดวก แต่อยู่ได้เพียงสองปี ก็จำต้องย้ายกลับมาเมืองไทย เพราะมารดาป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ฝุ่นทะเลทราย แต่ใครเลยจะคาดคิดว่าพี่เลี้ยงสาวที่มารดาจ้างมาจะผูกพันและหลงรักเด็กหญิงพันไม้ถึงขนาดขอติดตามกลับมาเมืองไทยด้วย เพื่อทำหน้าที่ดูแลสองพี่น้อง เธอได้สอนให้พวกเขาพูดภาษาอาหรับอยู่เกือบสิบปี ก่อนจะแต่งงานกับหนุ่มไทย และย้ายครอบครัวไปอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ทั้งสองครอบครัวก็ยังคงผูกพันและไปมาหาสู่กันเสมอไม่เคยขาด พายมีครูดีที่สำคัญ พายเป็นคนฉลาดและมีสมองยอดเยี่ยม เรียนรู้อะไรแล้วไม่มีลืมง่ายๆ น้องสาวคุยโวจนพี่ชายอดหัวเราะไม่ได้ ทันทีที่รถเลี้ยวเข้ามาในเขตอาณาจักรของชีคอมลานคาลัสจัสติน หรืออีกนัยหนึ่งคือจัสตินพาเลตแทนไทยก็ได้หันไปบอกกับน้องสาวที่นั่งอยู่ข้างตัว เป็นไง อาณาจักรของเพื่อนพี่ พันไม้จ้องมองอย่างตื่นตะลึง รู้สึกตื่นตาตื่นใจ เพราะไม่คิดว่าที่พักเพื่อนของพี่ชายตนเอง ซึ่งเป็นเพียงผู้นำเผ่าเล็กๆอย่างบาลัส จะยิ่งใหญ่อลังการถึงเพียงนี้ ใจกลางพื้นที่กว้างใหญ่ มีปราสาทสีขาวถูกสร้างและตกแต่งไว้อย่างงดงาม สองข้างทางที่รถขับผ่าน จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้เขียวขจี ปลูกเรียงรายไว้อย่างเป็นระเบียบ ดูก็รู้ว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี บ่งบอกได้ว่าเจ้าของที่นี่น่าจะชื่นชอบต้นไม้ เมื่อสองหนุ่มสาวก้าวลงจากรถ ก็พบว่ามีคนมาตั้งแถวยืนคอยต้อนรับเขาและเธอ หนึ่งในนั้นคือจาบิน องครักษ์คนสนิทของชีคอมลาน แทนไทยทักทายจาบินด้วยความสนิทสนม ก่อนจะแนะนำให้เขารู้จักกับน้องสาว จากนั้นจาบินได้เอ่ยเชื้อเชิญสองหนุ่มสาวเข้าไปด้านใน นั่งพักให้หายเหนื่อยและดื่มน้ำชากันก่อนนะครับ ส่วนกระเป๋าผมได้สั่งให้คนนำไปไว้ที่ห้องพักเรียบร้อยแล้ว จาบินบอกพร้อมกับทรุดตัวลงนั่งในห้องรับแขก ขอบคุณค่ะ พันไม้ทรุดตัวลงนั่ง มือเอื้อมหยิบถ้วยชามาจิบ ก่อนจะเบ้หน้า ขมไปเหรอครับคุณพาย ไม่ชินกับรสชาติมากกว่าค่ะ พันไม้ตอบกลับไปเป็นภาษาถิ่นของบาลัสได้อย่างเป็นธรรมชาติ แม้ว่าสำเนียงของหญิงสาวจะสู้แทนไทยไม่ได้ แต่ก็นับว่าเธอสามารถสื่อสารและเข้าใจภาษาบาลัสได้เป็นอย่างดี โดยส่วนตัวเธอเป็นคนชอบดื่มน้ำเปล่ามากกว่าพวกน้ำชาหรือกาแฟ แม้รสชาติชาของที่นี่จะเข้มข้นและขมไปสักนิด แต่ก็ไม่ถึงกับดื่มไม่ได้ หลังจากวางถ้วยชาสีสวยไว้ที่เดิม สายตาของพันไม้ก็จับจ้องและสำรวจไปรอบๆด้วยความสนใจ ถ้าอย่างนั้นผมจะสั่งให้เด็กนำน้ำเปล่ามาให้คุณพายนะครับ จาบินบอกอย่างใส่ใจ ขอบคุณค่ะคุณจาบิน พันไมพูด พร้อมกับส่งยิ้มให้ จาบินยิ้มตอบอย่างเผลอไผเขานึกชื่นชมรอยยิ้มหวานละมุนของเธอ และเผลอแสดงออกนอกหน้าจนเพื่อนรักจับได้ <coughs> แทนไทยกระแอมขึ้นมาจนจาบินสะดุ้งเล็กน้อย ท่านชีของนายไม่อยู่เหรอ แทนไทยถามขึ้นหวังเรียกสติองครักษ์หนุ่ม แม้พันไมจะไม่ใช่ผู้หญิงหน้าตาสะสวย ที่ใครๆเห็นแล้วจะต้องตกตะลึง แต่น้องสาวเขาคนนี้ก็ใช่ว่าจะขี้เหร่ ปากคอคิ้วคางสอดรับกันเหมาะเจาะ เสริมให้ใบหน้าเรียวดูน่ารักไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะริมฝีปากแดงและเลือดโดยธรรมชาตินั้น เวลาที่แย้มยิ้มออกมาคราวใด หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เป็นอันตกตะลึงทุกราย จาบินเห็นสายตาดุๆของแทนไทย ที่จ้องมองมาเหมือนจะปราม เขาก็หัวเราะเก้อๆ ชายแดนมีปัญหานิดหน่อย ท่านชีก็เลยต้องไปตรวจดูความเรียบร้อย ค่ำๆนายก็คงจะได้เจอ ในขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้น พันไม้ก็ตื่นตะลึงในความสวยงามวิจิตรของสถาปัตยกรรมและการตกแต่งในวังแห่งนี้ โดยเฉพาะงานฝีมือการแกะสลัก ซึ่งได้ลงรักปิดทองคำแท้ที่มีลวดลายอ่อนช้อยด้วยความประณีตบรรจง ช่างเป็นความสวยงามที่เห็นแล้วยากจะลืมเลือนอย่างแท้จริง พวกนายเพิ่งจะเดินทางมาเหนื่อยๆ กลับขึ้นไปพักผ่อนก่อนดีไหม ถ้าท่านชีคเดินทางมาถึงเมื่อไหร่ ฉันจะให้คนขึ้นไปส่งข่าว จาบินกล่าวขึ้นหลังจากเห็นว่าได้เวลาพอสมควรแล้ว ไม่ต้องห่วงเรา นายไปทำงานของนายเถอะ แทนไทยเอ่ยขึ้น ได้ยินดังนั้น จาบินจึงขอตัวกลับไปทำงานต่อ เพื่อปล่อยให้สองพี่น้องได้พักผ่อนกันตามสบาย พายเชื่อแล้วว่าเพื่อนพี่แทนรวยอย่างที่เคยคุยไว้จริงๆ แต่พี่แทนเคยเล่าว่าบาลัสเป็นเพียงเผ่าเล็กๆ ที่ดำรงชีพด้วยการเลี้ยงสัตว์ แล้วทำไมเพื่อนของพี่แทนถึงมีเงินมากมาย ขนาดนำมาสร้างปราสาทราชวังที่งดงามวิจิตรได้ถึงเพียงนี้ล่ะคะ พันไม้เอ่ยถามด้วยสีหน้าแสดงถึงความงุนงงสงสัย แทนไทยยิ้มให้น้องสาวของเขาอย่างเป็นเต่าก่อนจะเอ่ยว่า ทีนี้เชื่อแล้วใช่ไหมว่าพี่พูดจริง ไม่ได้โม้อย่างที่เรากล่าวหา ได้ฟังแล้วหญิงสาวก็พยักหน้า แต่ยังไม่วายพูดโต้แย้งกลับไป จะให้พายเชื่อคำพูดของพี่แทนง่ายๆโดยไม่มีหลักฐานได้ยังไง อย่างน้อยก็ต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเองก่อนสิถึงจะเชื่อ พันไม้ขยับตัวใกล้พี่ชาย พร้อมกับชะโงกหน้าเข้าไปกระซิบถามต่อ ว่าแต่เพื่อนพี่แทนคนนี้เขาทำมาหากินอะไร ถึงรวยไม่เกรงอกเกรงใจใครแบบนี้ ทำไมเราต้องกระซิบกระซาบด้วย แล้วอยู่ดีๆมาเบียดพี่ทำไม แทนไทยยิ้มขำ ก็จะได้ใกล้ชิดกันไงคะ พันไม้พูดพร้อมกับเบียดไหล่เข้าไปใกล้พี่ชายยิ่งขึ้น เรานี่นับวันจะล้นใหญ่แล้วนะ ไอพฤติกรรมกัดขาดเกินๆของเรานะเก็บไว้หน่อยดีไหม ที่นี่บาลัสนะไม่ใช่เมืองไทย แทนไทยเอ่ยเตือน พันไม้นิ้วหน้าก่อนจะตอบเสียงใส โดยไม่มีท่าทีเกรงกลัวพี่ชายสักนิด หลอกด่ากันอีกละ นี่พี่แทนยังไม่ชินอีกเหรอคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าพายจะพูดหรือทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจพี่แทนสักที บ่นอะไร แทนไทยถามเสียงเข้ม เมื่อเห็นว่าแทนไทยเริ่มชักสีหน้าไม่พอใจ พันไม้จึงยิ้มหวานเพื่อประจบประแจงพี่ชาย ตกลงเพื่อนพี่แทนเขาทำมาหากินอะไรคะ ทำไมถึงได้มีเงินมากมายขนาดนี้ เหมืองแร่ทองคำ โอ้ พันไม้ในตาลุกวาวทันทีที่ได้ยินคำตอบของพี่ชาย พูดไม่ออกละสิ แทนไทยยิ้มขำ นานๆทีจะเห็นแม่ตัวยุ่งจุกแบบนี้ อย่าคิดว่าที่นี่มีแต่ทะเลทรายนะ เผ่านี้เขามั่งคั่ง เพราะมีบ่อน้ำมัน นอกจากบ่อน้ำมันแล้ว ก็ยังมีเหมืองแร่ทองคำอยู่หลายแห่ง ที่สำคัญ เหมืองทองเหล่านั้นเป็นของตระกูลคาลัสจัสตินแทบทั้งสิ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงร่ำรวยล้นฟ้า จนสามารถสร้างจัสตินพาเลซขึ้นมาได้อย่างงดงามอย่างที่เราเห็น ขนาดนั้นเลย พายเชื่อแล้วว่าเขารวยจริง พันไม้เอ่ยขึ้น หลังอ้าปากค้างกับสิ่งที่ได้ยิน จัสตินพาเลซแม้จะไม่โอ่อ่าเท่ากับพระราชวังในแถบยุโรป แต่ความสวยงามของที่นี่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แถมยังมีเอกลักษณ์มากกว่าด้วยซ้ำ เพราะเขาเน้นอารยธรรมอาหรับ ที่สำคัญ วังนี้สร้างจากดินซะเป็นส่วนใหญ่ อิฐทุกก้อนที่นำมาปลูกสร้างบ่งบอกได้ถึงความเก่าแก่ ที่นี่สร้างมาร้อยกว่าปีแล้วนะพาย สร้างมาก่อนเราจะเกิด พันไม้นิ่งฟังด้วยความสนใจ เธอเองเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบและเข้าขั้นหลงไหลในอารยธรรมของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเก่าแก่และวัตถุโบราณ การมาเยือนบาลัสในครั้งนี้ทำให้เธอมีโอกาสได้มาชมความงดงามของอารยธรรมเก่าแก่ของอาหรับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่า แม้จะผิดหวังอยู่บ้างที่ไม่ได้นอนในกระโจมผ้าตามแบบพวกเบดูอิน เพื่อสนองความชอบการผจญภัยส่วนตัว แต่ความงดงามของจัสตินพาเลซก็พอที่จะชดเชยกับความผิดหวังในเรื่องนั้นได้เหมือนกัน เอาฟังเพลินจนตาปลือเชียว แทนไทยจิ้มหน้าผากนูนสวยของน้องสาวเบาๆ คนตัวเล็กหัวเราะแก้เก้อ เมื่อคืนพายมัวแต่ตื่นเต้นที่จะได้เดินทางมาที่นี่เลยนอนไม่ค่อยหลับ แล้วอาจเป็นเพราะเวลาที่ต่างกันด้วยค่ะ นั่นสิ เวลาที่บาลัสต่างจากเมืองไทยราวสี่ชั่วโมง ร่างกายของพายคงยังปรับตัวไม่ทัน พี่ว่าพายไปพักก่อนดีไหม ก็ดีเหมือนกันค่ะ แล้วพี่แทนล่ะคะจะไปพักด้วยกันไหม อืม พี่อยากอาบน้ำ เหนียวตัวเต็มทน แล้วว่าจะเอนหลังสักหน่อย แทนไทยหันไปบอกพันไม้พายเองก็ไปนอนงีบเอาแรงก่อนดีกว่า ตื่นมาแล้วค่อยว่ากัน ตกลงค่ะ
ก็เปิดตัวสาวพันไม้กันไปแล้วนะคะ นางก็ไม่ธรรมดา หาแต่เรื่องใส่ตัว ความคิดและวีรกรรมแต่ละอย่างของนางล้วนสร้างความปวดหัวให้กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะชีคหนุ่มของเรา สำหรับ อี พี หน้า ถึงข่าวเปิดตัวชีคอมรานของเรากันบ้าง อย่าลืมมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าการพบกันครั้งแรก ระหว่างสองพระนางของเราจะมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอะไรให้ติดตามบ้าง คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม นุชฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของนุชและกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ